สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ผมนายวรเชษฐ์ จิตร์สง่ารหัส หกหนึ่งศูนย์สองสามสี่เก้าศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง กลุ่มบัญชี ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ จะมานำเสนอประวัติเกี่ยวกับของค่ายจักรพงษ์และมณฑลทหารบกที่ สิบสอง นะครับ โดยประวัติของค่ายจักรพงษ์และมณฑลทหารบกที่ สิบสอง นะครับ จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบก ได้เสด็จมาตรวจกิจการทหารณจังหวัดปราจีน และได้ทรงพิจารณาเห็นว่าพื้นที่บริเวณดงพระรามมีลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสมที่จะตั้งค่ายทหารนะครับ จึงได้โปรดให้ตั้งค่ายทหารณตำบลดงพระราม ต่อมาได้เสด็จมากระทำพิธีทรงเปิดค่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบสอง ทรงประทานเครื่องหมายประจำพระองค์คือจักรกับกระบองให้เป็นสัญลักษณ์ประจำค่ายและให้ถือนามว่าค่ายจักรพงษ์ ซึ่งนับว่าเป็นค่ายทหารแห่งแรกของกองทัพบกนะครับ และเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่ตำบลดงพระราม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ขณะนั้นยังเป็นป่ารกทึบมาก และไม่มีหน่วยทหารหน่วยใดตั้งอยู่เลย ในครั้งนั้นมีเพียงหน่วยทหารเพียงหน่วยเดียวที่ตั้งขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรี คือกรมทหารราบที่ สิบเก้า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำปราจีนบุรี ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุงในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีกองพลทหารราบที่ เก้า ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครั้นต่อมาจอมพลสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ เสนาธิการทหารบกในสมัยนั้น ทรงพิจารณาเห็นว่าการวางหน่วยทหารในขณะนั้นไม่สู้จะเหมาะสมกับสถานที่ทางทหารบางประการ จึงโปรดให้ย้ายกรมทหารราบที่ สิบเก้า มาตั้งทางฝั่งเหนือของแม่น้ำปราจีนบุรี ทรงพิจารณาเลือกเอาบริเวณดงดิบ เป็นที่ตั้งทหารสืบมาปัจจุบัน ครั้นถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จึงโปรดเกล้าให้กรมทหารราบที่ เก้า และทหารพาหนะหรือหน่วยขนส่ง เข้าพักอาศัยเป็นหน่วยแรก ส่วนกรมทหารราบที่ สิบเก้า ได้ยุบรวมกับกรมทหารราบที่ เก้า แล้วแปรสภาพเป็นกรมทหารราบที่ สิบ เมื่อหน่วยต่างๆเข้าพักอาศัยแล้ว พระองค์ได้ทรงประกอบพิธีเปิดค่ายทหารแห่งนี้ อันเป็นค่ายทหารแห่งแรกของกองทัพบกเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และทรงประทานชื่อค่ายจักรพงษ์ซึ่งมีตาจักรกับกระบอง เป็นเครื่องหมายประจำพระองค์ เป็นสัญลักษณ์แห่งค่ายนี้กับทรงได้ปลูกต้นสักไว้เป็นอนุสรณ์ในวันเปิดค่ายหนึ่งต้น ต่อมาปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อทางราชการได้เปิดค่ายจักรพงษ์ขึ้นแล้ว ก็ได้ย้ายกองบัญชาการกองพลที่ เก้า และกองบัญชาการฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้ จากที่ตั้งตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทรามาอยู่ที่ค่ายจักรพงษ์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อกองพลที่เก้าเป็นกองพลที่สอง และให้ขึ้นการบังคับบัญชากับกองทัพภาคที่สอง จังหวัดนครราชสีมา และกองบัญชาการฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้เป็นกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สอง คงขึ้นการบังคับบัญชากับกองทัพภาคที่สอง มีเขตรับผิดชอบตลอดพื้นที่ปราจีนบุรี นครนายก และฉะเชิงเทรา ครั้นถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ทางราชการได้ยุบมณฑลทหารบกที่สอง และได้ตั้งขึ้นอีกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยให้มณฑลทหารบกที่สองและกองพลที่สองมาขึ้นกับกองทัพภาคที่หนึ่ง จังหวัดกรุงเทพ ครั้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทางราชการได้ขยายเขตรับผิดชอบของมณฑลทหารบกที่สองออกไปถึงชลบุรี ระยอง ตราด และปฏิบัติงานร่วมกับกองพลที่สองตลอดมา จนกระทั่งทางราชการได้ยุบกองพลที่สองเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คงเหลือแต่มณฑลทหารบกที่สอง และได้มีการปรับปรุงกำลังให้เหมาะสมกับการปฏิบัติหน้าที่ดังที่เห็นอยู่ปัจจุบัน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย มณฑลทหารบกที่สองได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นมณฑลทหารบกที่สิบสอง ณ ปัจจุบัน มีหน่วยทหารหลายหน่วยตั้งอยู่ในพื้นที่ค่ายจักรพงษ์คือ มณฑลทหารบกที่สิบสอง โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สิบสอง กองพันทหารสารวัตรที่สิบสอง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ และหน่วยขึ้นตรง กองพันทหารราบที่หนึ่งและกองพันทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์ กองร้อยบินกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ และกองร้อยทหารช่างที่สองกองพันทหารช่างที่สองรักษาพระองค์ ภารกิจขีดความสามารถและการจัดการหน่วยนะครับ มณฑลทหารบกที่สิบสองเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่หนึ่ง มีการจัดหน่วยตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยหนึ่ง เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าสามหนึ่ง ภารกิจนะครับ หนึ่ง บังคับบัญชาจังหวัดทหารบกและกำลังประจำถิ่นของกองทัพบก ตามที่กระทรวงกลาโหมกำหนด สอง รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตพื้นที่ รวมทั้งการศาลทหาร การคดีและการเรือนจำ สาม ดำเนินการระดมสรรพกำลังในเขตพื้นที่ สี่ สนับสนุนหน่วยทหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ ห้า ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การต่อสู้เบ็ดเสร็จเพื่อรักษาความสงบและภายในและภายนอกกับการป้องกันประเทศ อนุสาวรีย์ไทยนะครับ อนุสาวรีย์แห่งนี้ได้สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในสมัยพลตรีครวนสุทธานินนท์ เป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สอง เพื่อสนองนโยบายของกองทัพบก เนื่องจากทหารไทยได้ทำการรบ กับทหารแถบอ่าวตั้งเกี้ยในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส และมหาสงครามเอเชียบูรพาในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึงพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พลเอกมังกรพรหมโยธีเป็นแม่ทัพบูรพาได้นำทหารไทยสู้รบจนกระทั่งทหารไทยเสียชีวิตทั้งหมดจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ คน ต่อมาพลเอกมังกรพรหมโยธีเสียชีวิตลงทางญาติ โดยความเห็นชอบ ของทางราชการจึงได้นำอัฐิมาบรรจุไว้จึงรวมอัฐิทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนในอนุสาวรีย์นี้ตั้งอยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อต้นกระบก และใกล้โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์จักรพงษ์พิทยาลัย